คบทอมใช่ไหมถ้าเราคบทอมเราก็ต้องมีความสุข ในการที่เขาทำให้เราใช่ไหมถูกปะ เออแต่ถ้าเราคบผู้หญิงที่เขายินยอมใช้คำว่ายินยอม <laughs> เออมันก็ two way ได้ก็ไม่แปลก เออ เขาก็มีความสุขเราก็สุขแค่นั้นแต่ถ้าบางคนเขาก็ ไม่ได้มีความสุขในแบบที่เราทำอะไรแบบนี้ เออ เสียงฝนตกหนักมากนอนไหมหมดตัว แล้วตอนนี้น้องกวาง รักน้องมิ้นมากขึ้นกว่าเดิมไหม ก็รักนะห่วงห่วงมาก เพราะว่าเขาได้วิชาจากเราไปเยอะเลยห่วง <laughs> ตั้งใจฟังมากวันนี้ตั้งใจเรียนนะทุกคนเนี่ย2,500โอเคไปนอน ถ้าช่วงนี้ใครเอาพี่มิ้นไปได้เนี่ยไม่ได้เลยนะ นางแบบว่า ถ่ายทอดวิชาไปหมดแล้ว หยอกหยอก ชอบวิชานี้เกรดสี่ เป็นผู้ชมที่ดี two way คืออะไรคะ two way คือ สามารถ ยินยอมได้ทั้งสองฝ่าย คือใครทำก็ได้ มันก็จะมีแต่พี่กวางไม่รู้อันนี้จริงๆไม่รู้ว่าแบบ ทอมกับทอมเขาคบกันอย่างเงี้ยพี่กวางไม่รู้ แหมทุกคน ชอบวิชานี้ เรียนสอนเราด้วยนะอาจารย์ปันโหพี่นิ่มพี่นุ่มพี่นิ่ม รันเวย์มีด้วยเหรอ รันเวย์หรือวันเวย์เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ ถ้ามีคนมาขอน้องมิ้นฟังยอมไหมครับ ถ้าคิดว่าเจ๋งกว่าพี่ก็ถามพี่มิ้นว่าจะไปไหมแค่นี้ <laughs> คุยเรื่องนี้คนเยอะดีโอยิ่งดึกคนยิ่งเยอะนะ มอเตอร์เวย์เหรอคะเสียตังค์ไหมค่าผ่านทาง เรียนหุ้นยังไม่ตั้งใจเรียน <laughs> ทอมกับทอมก็คง two way นะไม่รู้ว่าบางคู่เขาอาจจะแบบเหมือน มีแบบ king มี queen หรือเปล่าอันนี้พี่กวางไม่แน่ใจแต่พี่กวางก็เคยมีเพื่อนที่แบบเป็นทอมเกย์นะคะที่เขาคบกัน สวัสดีค่ะขอเสื้อขอเสื้อขอเสื้อไป ไปนอนหรือยังทุกคน เรื่องพอแล้วนะเรื่องนี้เราจะไม่พูดถึงอีกแล้วนะวันต่อไปก็จะไม่พูดอะไรแบบนี้นะ โอเคปะ วันนี้คือละเอียดเยอะมาก อะไรฟิล์มเซียนแล้ว ไม่ข้องใจแล้วเนาะ ละเอียดมาก ไอ้ที่พี่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยก็จินตนาการกันไปหมดแล้วแหละดูออก จบหลักสูตร เกรดสี่ สุดยอดทุกคนยังอยู่ครบทุกคนนะคะเนี่ยเช็คชื่อแล้วได้เกรดสี่ทุกคน ใครเรียนอยู่ฝั่งพี่มิ้นท์ตกทุกวิชา ตกแน่ๆนะคะเพศศึกษาอย่าไปเรียนฝั่งนั้นนะ ฝั่งในหัว ภาพมา A บวก ติดเกียรตินิยมแน่นอน ฝันดีค่ะ ไปนอนกันดีกว่า อ่านไม่ทันเลย ฝั่งนู้น ล่าสุดฝั่งนี้จะ 3,000 ละอ๋อ มันตั้งใจฟังมาสิ มันตั้งใจฟังใช่ไหม สุดท้ายแล้วฝากไว้ให้คิดเรื่องบนเตียงสำคัญนะจริง จริงจริงแท้แน่นอนไม่ใช่การนอนจับมือกันกอดกันได้กันไม่ได้ไม่ได้ อย่างคู่ผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะถ้าแบบว่าความสัมพันธ์เรื่องบนเตียงมันไม่แบบว่าหวือหวาใช่ปะ เขาก็ต้องแบบว่า ไปข้างนอกไง ผู้ชายส่วนใหญ่จะแบบว่าอย่างนั้นใช่ไหมเพราะว่าเขารู้สึกว่าข้างนอกมีอะไรตื่นเต้น เพราะฉะนั้นเราจะต้อง ทำทุกวินาทีให้ดีที่สุด <laughs> ใช่ไหมตัวเอง ตัวครับ ตัวครับไอ้ดื้อไอ้ขี้ดื้อ มาปิดไลฟ์ก่อน ตัว มันเป็นไรก่อน อะไรวะ ขอบคุณสร้อยคอทองเพชร สร้อยคอทองเพชร สวัสดีค่ะ แยกแยก เนี่ยบางคนนะแอบฟังอยู่ตั้งนานนะ แล้วก็แบบว่าโผล่มานะรู้หมดเลยว่าแอบฟังอ่ะ แบตหมดแล้วมั้ง สวัสดีค่ะ ห้องเก็บเสียง ซุ่มซุ่ม <coughs> คืนนี้พากันไปติวเข้มหมดเลยมั้งเนี่ย <coughs> คืนนี้สะกิดคนข้างๆป่ะเนี่ย ติวเข้มกันเหรอ ฝึกวิชาเหรอ ทบทวนความรู้ที่ปันให้ไปเมื่อกี้เหรอ โหอะไรอะ ฟังแล้วจำแล้วนำไปใช้ <laughs> ไม่รู้พูดผิดพูดถูกพูดอะไรไปก็ เอาไปบวกลบคูณหารอีกทีนึง พี่มิ้น ปิดไลฟ์ก่อนเร็ว เป็นที่นะ ปันหน้าบวมพี่มิ้นบอกว่าชอบให้ปันหน้าอ้วนๆเพราะว่าผอมแล้วไม่สวย ผอมแล้วหน้ามันเดฟแล้วแบบโหนกแก้มมันขึ้นเยอะ น้องหนึ่งอยู่ด้วยเหรอ น้องหนึ่งจำแล้วนำไปใช้นะ ติดตามดูอยู่นะขอบคุณครับ ก่อนจะติวหาคู่ก่อน พี่มิน ไปดู น้องยี่น้องยี่จำแล้วนำไปใช้นะน้องยี่นะ น้องยี่นี่เสียแล้ว พี่มินมาปิดไลฟ์ก่อนเร็ว เอาเฮ้ย เสร็จแล้วเขาเคยกอดเธอไหม เสร็จแล้วเขาบอกรักเธอไหม เสร็จแล้วเขาก็หันหลังให้เจ็บแล้วเธอทำไมไม่จำกี่ครั้งที่ต้องโดนแบบนี้ เสร็จแล้วเขาก็ไม่ใยดี เจ็บช้ำโดนกระซ้ำอย่างนี้ ทำเหมือนเธอไม่มีหัวใจ ตัวมาปิดไลฟ์ ต้องปิดไลฟ์เร็วๆห่อเป็นดักแด้ใช่ ที่รัก ที่รักแบบ รักเขาไหม
ต้องวางสายให้เขานอนนะแต่ก็ห้ามวางสายน้อง ไม่งั้นนะเขาจะนอนไม่หลับ
มันใส่อย่างวะไปปิดไฟไป เราต้องบอกรักเขาก่อนไม่งั้นเขาไม่วางให้
เดี๋ยวเขาปิดไฟหมดนะ
มืดตึบ
หนูปิดไฟแล้วตัววางเขาด้วย
โอ้ มันวางได้ไงเนาะ
โอ้ชาร์จแบตไว้แล้วไม่ต้องกลัวนะแบตคงไม่หมด แบบนี้นะพี่น้องเขาหน่อยนะ หลับแล้วเขาไม่สบาย
อยู่ไหนวะ เอา ตัวจะต้องมาปิดไลฟ์ไหมล่ะ
แล้วนะตัว
เอา เอา ทุกคน พี่ปันจบไลฟ์มันจะแบน ทำไมอ่ะ มันแบนพี่เหรอ พี่มินจะโดน